นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้มนก็จะเออบอกไม่จากไหนก่อนนะน้องดึง มีทั้งปุ่นอันแล้วเขาติดล้ามนั่น เดี๋ยวล้างป่านะครับมา มนก็มาทำที่อะไรนะ ทำที่ไร่ถั่วลิสงของมนนี่แหละ นี่ ปลาที่มนไล่มานะครับ มีทั้งปลา มีทั้งลูกฮวกแล้วก็มีทาง หลายอย่างครับ
ไม่ตายเมื่อตรงนั้น
ก็ปรุงกันก่อนฮะ แล้วก็มนจะทำการล้างนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเลือกปลาก่อน นะฮะอันนี้ เออมนก็เออน้องเดินเขาก็เลือกอันนี้อยู่นะครับเลือกผักแล้วมนก็จะช่วยล้างปลานะครับ นะครับพี่น้องตอนนี้มนก็จะ เตรียมปลาลงไปครับ เมื่อกี้มนใส่น้ำลงไปแล้วเนาะมนก็จะต้มปลาแต่ว่า จะไม่ได้ใส่แบบว่า น้ำเยอะอะไรมากมายนะครับ เอาปลาที่ตัวใหญ่ใส่ก่อน
เต็มกลัวก็อยู่
มันดูเฮ็ดนี่จอนเฮ็ดกันนะ อ่าพริก
มันซุกมีตัวนี้ในหมาเห็ด หันตัวนี้สังกับมันได้ยุ่มลำพันก่อนนะ
แล้วก็มะเขือเทศน้อย บีบใส่ให้มันหมดอ่ะ ใส่ไปทั้งอันแหละ แล้วก็ผักมันก็ได้ใส่ลงไปเลยครับ ก็หมกพริกไม่ไปใส่น้ำร้อน แล้วไข่ข้าวเปี๊ยกก็แล้ว ถ้าตีมีอันก็อย่างนั้นก็แน่ๆ ตีรอบๆถูดินทั้งหมดเช้าซะเนี่ย หาตั้งนั้นยังมันปูรวมมันนั่นปูร้านอะไรบ้างร้านมันกองกองเลย ตอนนั้นมันก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปครับ เกลือแล้วก็หมักพริกอีก แล้วก็ผงนัวนิดนึงครับ อืม มันนำหนอมั้งไง เข้มกว่านี้ด้วย อันนี้คือมัน ที่แชร์ไว้เมื่อกี้นะ
มันรู้เธอก็เหรอ กินนะ
ตอนนี้มันก็จะไป ไปลามครับ นะครับพี่น้องรอให้มันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับ ออกละ
ครับ
เอาเฮ้ยก็ก็ก็ไม่น่ะ
ดูป่ะดูภาพมั้ง
โอ้ย
อยู่เอาปานติดเตียนนะ
เออ นั่นเนื้อปลาจับอยู่แล้วในพวกนี้ โอ้โห เปื่อยจนขนาดนี้เลยเหรอ อืมพามามาเดี๋ยวอ่ะ อืม เข้ามาเข้ามา
ครับ
อืมอ่ะกินแม่ ชิมบังชิมบัง อ่ะ กำลังกูใช้เลย ใช้ก็แล้ว
ค่ะ
อืม อืม อร่อย อร่อยสดสด อร่อยมากๆอืม อืมน้องเปิดเลย อืม อยากกินถั่วลิสงเผา อืมเราก็เอามาใส่เลย นะฮะ จีนก็เข้าได้นะ ถั่วลิสงนะครับ อืม ร้อนๆเลยครับ อืม อืม สุดยอดจริงๆฮะ เออ
เอาไปหมาพี่ด้วยไหม ยังเลย
ถั่วลิสงคั่ว นะครับนั่นก็คือเป็นบรรยากาศเนื้อได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะขอกินข้าวตอนที่วางกล้องไม่ค่อยขนาดด้วยเหรียญก็ออกแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ